มาตรการของเรานี่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เลย
ต้องปรับเปลี่ยนตลอดสิครับเพราะว่าสถานการณ์มันก็เปลี่ยนได้ใช่ไหม มาตรการเหล่านี้ก็เป็นการปฏิบัติถ้าเกิดมันไม่มีอะไร ที่ จำเป็นต้องเปลี่ยน เราก็มีแต่จะลดลงด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องขันน็อตต้อง เข้มข้นมากขึ้นเราก็พร้อมที่จะปรับมาตรการที่เพิ่มเขาถึงเรียกมาตรการไงใช่ไหมมันไม่ใช่กฎหมายไม่ใช่ระเบียบ ซึ่งตรงนั้นกว่าจะเปลี่ยนมันก็จะใช้ จะต้อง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 มีการใช้เวลาที่มันมากขึ้นมีขั้นตอนเพิ่มมากขึ้น
วันนี้ก็จะมีการรายงานในที่ประชุมครมรับทราบไหมคะว่ามีการปรับมาตรการหรือปรับเปลี่ยนอะไรอย่างไร
เมื่อวานข่าวก็ออกเยอะแล้วอ่ะก็เดี๋ยวดูว่าจังหวะมีจังหวะที่จะต้องรายงาน ให้ครม.ทราบหรือเปล่าถ้าท่านนายกถามก็พร้อมที่จะรายงานนะครับแต่ว่า ไอ้เรื่องของการ ข้อมูลในต่างๆก็เมื่อวานก็ออกทีวี เกือบทั้งวันอยู่แล้วนะก็มีความชัดเจนอยู่แล้วนะ ทุกอย่างมี หลักทางวิชาการ ทางการแพทย์การสาธารณสุขนะครับ เป็นตัวกำหนดเป็นตัว เป็นแนวทางนะครับแล้วก็ คณะกรรมการวิชาการภายใต้ กฎหมาย โรคติดต่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็ เราทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับเป็นเรื่องของทางการแพทย์ นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องต้องต้องใช้การแพทย์เป็นหลังพิง แล้วก็พยายามที่จะ นำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดความสะดวกมากที่สุดก็บูรณาการงานร่วมกัน เพราะว่าในส่วนนี้คลัสเตอร์ผมพอดีไง เป็นเป็นกลุ่มงานที่ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลรับผิดชอบพอดีก็คือ ด้านการสาธารณสุขถูกไหมครับแล้วก็ด้านท่องเที่ยว แล้วก็ด้านคมนาคมเพราะฉะนั้นก็เลย การประสานมือร่วมงานกันมันก็มันก็ได้ เป็นไปได้ด้วยความรวดเร็วจะเปลี่ยนจะแก้ไขจะปรับจะเพิ่มจะลดเนี่ยมันก็ ยกหูโทรศัพท์นิดเดียวนะ โอเคครับ